สวัสดียามค่ำคืนนะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จัดให้ครบกับกบ-เหมย พารถหกล้ออันหล่อเหลานะครับ พามาขึ้นของที่บางกระเจ้าสมุทรสาครครับผม ฝนตกรินปรอยๆครับพี่น้องมื้อนี้มาจอดรอขึ้นของนะครับ จัดให้ครบกับกบ-เหมย วันนี้มาบรรยากาศนะครับ ฝนตกครับพี่น้อง ฟังเสียงอึ่งครับ ได้บรรยากาศคืออย่างนี้ ฝนทางบ้านพี่น้องตกบ่ครับ ฝนทางสมุทรสาครวันนี้ฝนตกนะครับ อย่าลืมนะพี่น้องเข้ามาแล้วกดแชร์กดไลค์กดหัวใจคอมเมนต์กด subscribe ให้ได้เด้อครับ ฝากไว้นำครับ YouTube น้องใหม่ จัดให้ครบกับกบ-เหมยครับผม พี่น้องกินข้าวแลงไปน้อครับ วันนี้ท้องฟ้านะครับ ได้บรรยากาศขนาดเลยครับพี่น้องมาจอดท่าขึ้นของครับ ฟังเสียงอึ่งเด้อพี่น้อง ได้บรรยากาศเลยครับอยู่ข้างๆโรงพยาบาลวิภารามสมุทรสาครนี่แหละครับ อย่าลืมเด้อกดแชร์กดไลค์กดหัวใจคอมเมนต์กด subscribe กดติดตามให้จัดให้ครบกับกบ-เหมยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อกดแชร์กดไลค์กดหัวใจรัวๆคอมเมนต์ให้จัดให้ครบกับกบ-เหมยในเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ สวัสดีครับ